วันนี้พาท่านผู้ชมมานั่งคุยริมสระนะฮะ หลังบ้านของผมดีเจหนุ่มนานะครับ ก็เห็นว่าบรรยากาศดีนะก็เลยถือโอกาสนี้มาลองนั่งคุยกับท่านนะครับ อยู่ริมสระระหว่างกอไผ่นะฮะกอไผ่ทั้งสองกอเนี่ยนะครับนั่งคุยแบบในธรรมชาติจริงๆเลยนะด้านหลังผมก็จะเป็นริมคลองที่ผมเคยพาท่านมาเที่ยวนะบ่อยๆนะครับ ก็มีสภาพอย่างที่เห็นนะฮะก็คือ ลักษณะน้ำ
อืม
นะฮะน้ำริมคลองที่ผมพาท่านมาชมวันก่อนเนี่ยนะฮะก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็นภูเขาบรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะวันนี้ตั้งใจจะมาคุยกับท่านนะครับ คือมีหลายคนนะครับ มาแสดงความวิตกกังวลให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบัน ก็คือถ้าหากว่าเราฟังข่าวนะติดตามข่าวก็จะมีข่าวที่เป็นข่าวที่น่าวิตกกังวลก็คือเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะฮะบางท่านก็วิตกกังวลว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ไหม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความวิตกกังวล ซึ่งเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ยิ่งมาช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับผู้มีชื่อเสียงนะฮะเป็นดารา เป็นนักแสดง นักร้อง เสียชีวิตกันในช่วงนี้ติดต่อกันเป็นจำนวนมากนะครับ หลายท่านก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเหมือนกับว่า ได้ยินข่าวเหล่านี้แล้วรู้สึกหดหู่ใจ นะไม่สบายใจ นะฮะ บางคนก็อาจจะ มีความคิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ จะดิ้นรนไปทำไม นะฮะ ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้นะฮะ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังขึ้นมานะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านให้นึกถึงความตายในลักษณะของความไม่ประมาท นะฮะ ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัย ในความไม่มีโรคนะฮะให้ รีบเร่งทำคุณงามความดี แต่ปรากฏว่า ส่วนใหญ่นะครับไม่ได้คิดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า เมื่อตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ก็เลย ไปทำทำไมความดี <laughs> ทำความดีก็แค่นั้นแหละเพราะเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับบางคนก็คิดไปอย่างนั้นซะอีกนะครับจะไปทำทำไมเรื่องความดีความงามอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่า อยู่ในโลกนี้ก็แสวงหาความสุขให้มากที่สุด นะฮะ จะเป็นยังไงในอนาคตข้างหน้าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ชาตินี้ก็เสวยสุขให้เต็มที่นะบางคนคิดไปอย่างนั้นซะอีกนะ <laughs> ครับก็แล้วแต่นะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด แต่ ถ้าหากว่าเรา ลอง เชื่อ พระพุทธเจ้า สักหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าเราอาจจะ ไม่แน่ใจว่าชาติหน้าจะมีจริงจะเกิดหรือเปล่า นะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยเราทำความดีเอาไว้ก่อน นะฮะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ เป็นการป้องกันว่างั้นเถอะทำบุญทำกุศลไว้ก่อนถ้าชาติหน้ามีจริงเราก็ไม่อดไม่อยากอะไรเงี้ยนะฮะคิดเหมือน <laughs> เหมือนกับว่าเป็นการป้องกัน นะครับไม่ประมาทจนเกินไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสิ่งเหล่านี้นะฮะ เราก็ คือบางทีเนี่ย เราก็ไปคิดในด้านของเรื่องของ อนาคต มากเกินไปนะครับ ก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า น่ากลัววิตกกังวลซึ่งเรื่องเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่าให้ดูที่ปัจจุบันว่าในขณะนี้ ในปัจจุบันนี้เรามีความเป็นอยู่อย่างไร เราจะทำให้ชีวิตของเราเป็นปกติสุขได้อย่างไรอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า นะครับก็คือ ท่านให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะครับ ส่วนเรื่องอนาคตก็เป็นเรื่องที่เรา มันยังไม่มาถึงนะก็คือเราคาดหมายอะไรไม่ได้ นะครับสงครามจะเกิด จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือมีหลายๆคนเป็นโรคประสาท นะครับ ยิ่งมีปัญหาเรื่องของ ทางด้านของค่าครองชีพด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย ยิ่งวิตกกังวลหนักเข้าไปอีก นะครับเพราะฉะนั้น ต้องถือว่าถ้าหากว่าเรารู้จัก การทำ ปัจจุบัน ให้ดี นะครับอยู่กับปัจจุบันให้ได้ นะฮะทำปัจจุบันชีวิตของเราให้มีความเป็นปกติสุข น่าจะดีที่สุด นะครับถ้าเรามัวแต่ไปคร่ำครวญถึงอดีต นะฮะ ไปคิดถึงเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไป นะครับวิตกกังวลมากจนเกินไป นะฮะก็ทำให้เราเกิดความกลัว ความกังวลนะฮะความกังวลในจิตใจ ก็ทำให้เรา หลายคนก็นอนไม่หลับ นะฮะเพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องปรับตัวเราเองนะครับใครก็ช่วยเราไม่ได้ นะฮะในนาทีนี้ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของตนก็คือทำตัวเองให้มีความสุข นะครับชีวิต ของเราเราไม่ประมาทก็ดีอยู่แล้วแต่ ในขณะเดียวกันก็ทำ ชีวิตปัจจุบันของเรา ให้มีความสุข นะครับถือว่าเป็นกำไร นะถ้าหากว่า มัวแต่ วิตกกังวลเรื่องของอนาคตนะครับ คร่ำครวญถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วนะครับชีวิต ที่มีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความทุกข์ ทุกข์ใจ อันนี้ถือว่า ชีวิต ของเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ถือว่า ขาดทุนเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็คุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม